สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเปลี่ยนถ่าน เอ่อ กุญแจรถนะคะ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ คือประเด็นว่าเมื่อ เอ่อ ประมาณไม่กี่เดือนก่อนเนี้ยค่ะ ก็คือไปเปลี่ยนถ่าน ที่ร้านทำกุญแจที่หนึ่ง เขาคิดเราสองร้อยกว่าบาท ทีนี้ก็เลยแบบ เฮ้ย สงสัยอะ ทำไมมันแพงจัง ทีนี้ก็เลยแบบ เออ อยากลองเปลี่ยนเอง ก็แกะข้างในดูนะคะ ก็พบว่าเขาใช้ถ่านรุ่นนี้ อันนี้คือ รถคิวบิกนะคะ ของ ยามาฮ่า นะ อืม ดู รุ่น ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง ถ้าใครจะไปหาซื้อก็บอกแม่ค้าหรือว่าเสิร์ชตามร้านค้าออนไลน์ก็ได้ค่ะ รหัส ถ่าน Panasonic ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะ อืม ก็จะได้มาประมาณนี้ วิธีแกะเนี่ย คือวันนั้นเสียค่าโง่มาก สองร้อย อยากจะบอกว่าทำง่ายมาก เปลี่ยนง่ายมาก คือนี่มันไม่มีอะไรเลยจ้ะ อืม เผื่อผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ส่วนมากผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราเนี่ย ก็จะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องเหล่านี้อะเนาะ ก็คิดว่าเออ ไปหาช่างดีกว่า แต่ทำไปทำมา เฮ้ย ไม่ต้องถึงมือช่างก็ได้อะ เฮ้ย เราสามารถทำเองได้อะ แค่เนี้ย เนี่ย มันมีน็อตแค่อันเดียวอะ ดู เขาคิดเราเกินราคาไปเยอะมาก ถ่านเนี้ยไม่กี่บาทเอง อยากจะบอก กำไรเป็นร้อยอะ เออ หรือไม่ใครก็รับทำเปลี่ยนถ่านให้เพื่อนก็ได้นะ รับเปลี่ยนถ่านก็ได้ อ่า ลืมบอก นี่เวลาแงะอะ มันจะอย่างนี้ใช่ไหม เออ แล้วมันจะมีตรงเนี้ย มันจะเป็นร่องๆอยู่ แล้วเวลา เวลาเราแกะอย่างเงี้ย มันไม่มีทางออกอ่ะ มันออกยากมาก แต่เขาทำร่องระหว่างกุญแจอย่างเงี้ย เอามาให้เรา เนี่ยนะ ฝั่งนี้มันจะติด ฝั่งนี้มันจะไม่มีร่อง อืม แต่ฝั่งเนี้ยมันจะมีร่อง เนี่ย มีร่อง มองเห็นไหม เออ เราก็เอา ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะ จิ้มเข้าไปตรงเนี้ย ไม่รู้นะ เผื่อแบบช่างเขาจะแกะไงนะ แต่เราแกะอย่างเงี้ย เออ เราสังเกตเอาอะ งัดปั๊บ เห็นปะ มันก็จะออกง่ายเลย อืม ทีนี้ไปไงต่อ ดึงถ่านมันขึ้นมา ตรงนี้มันเป็นยางซิลิโคนค่ะ นี่ยางซิลิโคน ก็ปิ้นมันออกมา เห็นไหม ถ่านจะอยู่ข้างในนี้ แล้วดึงไงก็ดึงไม่ออก ทำไง เหมือนเดิม นี่เลย นี่ หัวนี่นะ จิ้มไปตรงนี้ ดัน พึบ ออกแล้วจ้า อืม ทีนี้ก็ถึงเวลาก็แกะถ่านใหม่ออกมานะ อ่ะ แกะถ่านใหม่ออกมา นี่มันออก แล้วก็ได้ถ่านใหม่มาแล้ว เขาบอกว่า เราก็งงใช่ไหม ไม่รู้จะเอาบวกขึ้น นี่บวกขึ้นหรือลบขึ้นดี เราก็สังเกตที่ตัวแป้นมัน เขาเขียนว่าอะไร เนี่ย เขียนว่าบวกไหม บวก อ่ะ พอเห็นบวกปุ๊บ ทำไง หงายถ่าน เอาบวกขึ้นเลย เสียบ ปั๊บ เสร็จแล้ว แค่เนี้ย เปลี่ยนละ อืม แล้วก็ใส่ลงไปในรางซิลิโคนของเขาเหมือนเดิม นี่ เสร็จแล้วก็หมุนให้เข้าราง กดกดไป นะ เข้าที่แล้ว ปิดฝา อืม กึ๊บ หนึ่งกึ๊บ เสร็จแล้ว ไปน็อตคืนค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวก่อนนะ เมื่อกี้เราใช้งัด เราเอาหัวนี้แทนแล้วกัน อืม อืม เสร็จแล้ว เป็นไง ใช้ได้ปกติ เสียค่าโง่ไปสองร้อย โคตรง่ายเลย ไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า